ทุกคนตอนนี้นะคะบุ๊กนะคะอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์ที่จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะ ทุกคนวันนี้เบิกนะคะ เต็มคันรถเลยสินค้าขายดีเบิกทีเต็มคันนะคะ นี่เป็นการยืนยันว่าสั่งสินค้ากับบุ๊กนะคะได้สินค้าของแท้1,000,000%ตอนนี้นะคะ มีงานที่สำนักงานใหญ่เนาะค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนตึงที่คอบ่าไหล่มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะช่วยตอบโจทย์แล้วก็ลูกค้าที่ทานไปประทับใจมาก ด้วยสารสกัดเข้มข้นถึง 9 ชนิดทานเข้าไปแล้วเห็นผลไวสุดๆเลยทุกคนนะคะ สั่งซื้อกับบุ๊กนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ได้สินค้าของแท้1,000,000%ค่ะ หากใครได้รับของปลอมยินดีคืนเงินให้ทันที1 ล้านบาทจ้า รีบฟื้นฟูค่ะ กินก่อนก็ดีขึ้นก่อนเลยนะคะ สินค้านะคะเดี๋ยวขอตัวนะคะไปแพ็คสินค้าให้ลูกค้าละจ้า
ส่งของเยอะจัดนะคะ โอ้โห มาทั้งแก๊งเลย ค่ะ
เริ่มต้นคะเดี๋ยวเราจะเอาน้อง KO นะคะไปส่งให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ